เสร็จแล้วพี่เอก
อ่าเสร็จจะจะเสร็จแล้วพี่
โหแจ๋วเลยอะ สวยเลย นี่ครับ เรียบร้อยแล้วลูกค้าสั่งนะครับนะเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับเป็นสองใบพัด นะครับเป็นสองใบพัดเลยเป็นรุ่นกุญแจ กุญแจแบตเตอรี่แบตเตอรี่อยู่ไหนพี่
อ่าแบตเตอรี่ยังไม่ได้หยิบมา
โอเคมีแบตเตอรี่ด้วยนะ นะครับแบตมีแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็เป็นรุ่นกุญแจสตาร์ทนะครับนี่มีวงจรให้นะครับต่อต่อง่ายนะครับเราทำมาให้พร้อมเลย นะครับเสียบได้เลยนะครับนะสาย ขั้ว ลบขั้วบวก แล้วก็อุปกรณ์มีให้พร้อม ดูดีดูน่าใช้ขึ้นเยอะมากๆนะครับเพราะว่าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เข็นไปไหนก็ได้ ไปถึงก็ต่อสายต่อท่อนะครับลงไปได้เลย นะแล้วก็ ไม่ต้องยก แล้วก็ล้อเป็นล้อตันด้วยนะครับนะล้อนี่ใช้ไปเลย นะฮะถ้า ไม่มีการยางแบนนะครับแล้วก็ ไม่เสียง่ายนะครับแจ๋วไหมพี่เอก
สุดยอดเลยพี่
สุดยอดเลยนะ
ง่ายยกง่ายด้วย
ใช่ยกง่ายเลยอันนี้กำลังยึดน็อตส่งลูกค้านะครับนะอันนี้ยึดไปบ้างยังพี่ผมก็ลองดูได้ไหม
อ่าเสร็จแล้วพี่ พร้อมเข็นได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวลองยกมือหนึ่งโทษนะพี่เอ้ยเออเนี่ยเบาคือเบาเลยนะครับผู้หญิงก็เข็นได้นะครับสนใจสอบถามมาได้ครับ